แล้วเราก็มาเริ่มบทเรียนแรกกันเลยนะครับ กับการทำ Facebook Marketing นั่นเอง สิ่งแรกที่ผมอยากจะให้ทุกคนทำเลยนะครับ นั่นก็คือ ปรับแต่งหน้าร้านออนไลน์ของคุณครับ นั่นก็คือโปรไฟล์ Facebook ของคุณนั่นเอง ให้จินตนาการแบบนี้ครับ พอพูดว่าเป็นหน้าร้านออนไลน์ของเราคำถามก็คือทุกท่านอยากให้ร้านของคุณออกมาเป็นยังไงครับ คำตอบเหรอครับ ก็แล้วแต่ที่คุณจะรังสรรค์ให้มันเป็นเลยครับ ตกแต่งให้สวยทำให้ดีให้ดึงดูด แล้วสิ่งที่เราจะปรับกันตั้งแต่ตอนนี้นั่นก็คือ ปรับให้หน้าร้านออนไลน์ของเราเป็นมืออาชีพและดึงดูดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ ทุกท่านเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Facebook ในมือถือของทุกคนเลยครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของทุกท่านเองแบบนี้ บนสุดที่เราจะเห็นเลยครับ นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่า cover photo นั่นเอง รองลงมา วงกลมตรงกลางนั่นก็คือโปรไฟล์ Facebook แล้วก็มีชื่อมีคำอธิบายเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย ในการที่จะ present ร้านค้าออนไลน์ร้านนี้ของเราหรือตัวเราเองนั่นแหละ วิธีการปรับแต่งเหรอครับ ปุ่มเดียวปรับได้ทุกอย่างเลย นั่นคือเข้าไปที่ Edit Profile วงกลมที่มีรูปคนสีดำตรงกลางนั่นเอง กดลงไปเลยครับ เห็นไหมครับ เขาจะให้เราเปลี่ยนได้ตั้งแต่รูปโปรไฟล์เราเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนก็แค่กดตรง Edit ลงไปตรงกลางเลยนะครับ แล้วเขาก็จะให้เราเลือกรูปที่เราต้องการนั่นเอง เราก็สามารถเลือกได้จากอัลบั้มรูปในมือถือของเรานั่นเองนะฮะ อยากได้รูปอะไร จัดสรรลงไปได้เลย แต่ผมขออนุญาตใช้รูปเดิมนะครับ เพราะว่าเลือกมาดีแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปครับ เราเรียกว่า cover photo นั่นเองนะครับ หรือภาพหน้าปก เห็นอะไรในภาพหน้าปกของผมบ้างครับ แน่นอนนะครับ เป็นรูปผมนั่นเองนะครับ รูปที่ถ่ายค่อนไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวา มีเหตุผลครับ เพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันจะติดรูปโปรไฟล์ของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราถ่ายรูปตัวเองตรงกลางเพื่อที่จะเอามาทำรูปปก มันจะเกิดการ ตัดของรูป รูปมันจะซ้อนกันมันจะทำให้รูปดูไม่โดดเด่นนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยเลือกรูปที่ผมยืนอยู่ข้างใดข้างหนึ่งของรูปนั่นเองในแนวนอน โอเคนะครับ เห็นอะไรอีกครับในรูปภาพปกของโปรไฟล์ของผม เห็นช่องทางการติดต่อของผมใช่ไหมครับ แน่นอนผมใส่ Line ID Facebook และ Instagram ซึ่งเป็นบัญชีของผมเนี่ยลงไปด้วย นะครับ ไม่ได้คาดหวังให้เขาติดต่อมาเลย แต่คาดหวังให้เขาเห็นบ่อยๆ แล้วจดจำมันได้นั่นเอง เป็นภาพจำภาพหนึ่งที่จะติดตาลูกค้าของเรานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นลงมาที่ประวัติส่วนตัวหรือ bio นั่นเองในภาษาอังกฤษ ตรงนี้เราสามารถกดเปลี่ยนได้เลยครับนะฮะ edit ได้เลยนะฮะ แบบนี้เลย คุณต้องการจะ present อะไร คุณต้องการจะเสนอธุรกิจของคุณ หรือคุณต้องการที่จะบอกให้เขารู้ว่าคุณทำอะไร ขายอะไรนะครับ ใส่ลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ได้ถึงประมาณ 180 ตัวอักษรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นปรับแต่งตรงนี้เอาว่าคุณต้องการจะ present ตัวคุณในทิศทางใด ทำเสร็จแล้วอย่าลืมกด save นะครับ นะฮะ ไล่มาถึงตรงนี้ครับ details นะครับหรือรายละเอียดส่วนตัวนั่นเอง กดไปที่ edit ได้เลยครับ นะฮะ คุณจะเห็นครับว่า ตรงที่มีวงกลมเครื่องหมายถูกด้านซ้ายมือสีฟ้าๆเนี่ย คือสิ่งที่คุณกำลังให้ Facebook เขาแสดงให้คุณเห็น เพราะฉะนั้นครับผมติ๊กตรงคำว่า works at Thai Airways International นั่นคืองานเก่าของผมนั่นเอง ผมต้องการจะให้รู้ให้ทุกคนเห็นโปรไฟล์ของผมว่าผมเนี่ยเคยผ่านการทำงานกับการบินไทยมานะครับ ส่วนการศึกษาเนี่ยผมไม่ได้ใส่ลงไปนะครับว่าผมจบที่ไหนอะไรอย่างไร เมื่อก่อนเคยใส่ครับ แต่รู้สึกว่าก็ไม่ได้มีผลอะไรกับยอดขายนะครับ ผมต้องการจะ present เรื่องอื่นมากกว่านะครับ ผมต้องการให้ทุกคนรู้ครับว่าผมอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ผมต้องการให้ทุกคนรู้ครับว่าผมมี follower เท่าไหร่ แล้วก็ผมดูแลเพจอะไรอยู่ นะครับ คุณต้องการอะไรให้ Facebook โชว์ ก็สามารถกดเครื่องหมายถูกด้านหน้าได้เลยแบบนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับว่าตัวนี้จะไปโชว์ ทุกครั้งที่ปรับแต่ง อย่าลืมเสร็จแล้วกด save ด้านล่างด้วยนะครับ ไม่ใช่ปรับเสร็จแล้วลืม save นะฮะ มันก็จะหายไปในพริบตาเลยทีเดียวนะครับ โอเค ส่วนสำคัญที่สุดที่ผมเน้น แล้วผมใช้ สอนแทบจะทุกคลาสเลยในเรื่องของการสร้าง personal branding บน Facebook เนี่ย นั่นก็คือส่วนนี้ครับที่เรียกว่า feature photo นั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยรูปตรงนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 รูปนั่นเอง แต่ตอนนี้ครับ Facebook เพิ่งปรับอัลกอริทึมในเรื่องนี้นะครับเขาให้ใส่ได้ถึง 9 ภาพเลยทีเดียว เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใหญ่ ๆ เลยทีเดียว เพราะฉะนั้น ผมแนะนำแบบนี้ครับ 9 รูปนี้ควรจะเป็น 9 รูปที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ แล้วให้มันเล่าเรื่องราวอยู่ในตัวของมันเอง เห็นรูปของผมไหมครับ ผมแต่งตัวดีๆ ดูเป็นนักธุรกิจ ผมมีภาพได้สัมภาษณ์สื่อทีวี เพราะผมต้องการ present นะครับ ขาย personal branding ของตัวเองนะครับ ผมมีภาพไปเที่ยวต่างประเทศครับ ผมมีภาพไลฟ์สไตล์ดีๆ เพื่อโชว์ให้เห็นว่าการเป็นพ่อค้าออนไลน์ การทำธุรกิจออนไลน์เนี่ย มันได้มาซึ่งเวลาและการท่องเที่ยวแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งจุดขายในตัวธุรกิจของผม ซึ่งผ่าน personal branding ของผมนั่นเอง อย่าลืมนะครับ เลือกได้ทั้งหมด 9 รูปอ่ะวิธีการเลือกนะครับ กดเข้าไปที่ edit feature ครับ เห็นไหมฮะ choose up to 9 items เห็นไหมฮะเนี่ย Facebook บอกแล้วว่าเลือกได้ทั้งหมด 9 รูปนั่นเอง เพราะฉะนั้นเปลี่ยนได้ไหมนะครับมีคำถามว่าบางคนไม่พอใจครับ หรือไปถ่ายรูปมาใหม่ เพิ่งกลับมาจากการไปเที่ยวต่างประเทศใหม่ๆเลย อยากเอารูปนะครับที่ไปถ่ายยังประเทศนั้นๆมาใส่เนี่ยเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ครับ เรามาดูวิธีการกันครับ เห็นไหมครับว่าแต่ละรูปเนี่ย จะมีเครื่องหมาย X นะครับกากบาทอยู่ที่มุมขวา เราอยากจะเอารูปไหนออกแค่กดไปที่เครื่องหมายกากบาทครับ แล้วก็กด delete ออกไปเลยแบบนี้ มันก็จะโบเป็นช่องหนึ่งมานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเติมรูปอะไรลงไปก็กดเข้าไปครับ แล้วก็บวกได้เลยฮะว่าเราอยากจะใส่รูปอะไรลงไป นี่ครับสมมติผมอยากจะใส่รูปตั้งแต่สมัยผมเคยเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินแห่งหนึ่งนะครับ เพื่อโชว์ว่าผมเคยทำงานประจำมาก่อนนะ ผมก็จะเอารูป การเป็นพนักงานต้อนรับของผมใส่ลงไป เห็นไหมครับ เรียบร้อยฮะ ผมมี 9 รูปที่ผมต้องการจะ present ขาย personal branding ของตัวผมเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายอย่าลืมครับ มุมบนขวาคุณกด save ไว้ด้วยครับ แค่นี้เองฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มีเรื่องของ page you manage นะครับ ถ้าคุณเป็นเจ้าของเพจอะไรก็ตาม หรือคุณเป็นแอดมินดูแลเพจอะไรของธุรกิจของคุณก็ตาม ใส่ลงไปให้เขารู้ด้วย เพื่อเพิ่มช่องทางการติดต่อจากเพื่อนของเราเนี่ยให้เชื่อมไปยังเพจของเราได้ด้วย นะครับ ที่สำคัญครับ หน้านี้ มีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนใส่มันลงไปด้วย กดไปที่ล่างสุดครับ edit your about info นะฮะ มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งครับ ที่ผมอยากให้ทุกท่านใส่มันลงไป นั่นคือฟังก์ชันที่เรียกว่า contact info ตรงกลางนี้นั่นเองนะครับ เราสามารถกด edit ครับ ตรงนี้เราใส่อะไรครับ เราใส่ช่องทางการติดต่อโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ของเราที่เราเป็นเจ้าของและดูแลมันอยู่ เห็นไหมครับผมใส่ YouTube Channel ไปด้วย ใส่ Instagram ไปด้วย ใส่ Line ลงไปด้วย เพื่อที่เขาจะได้กดลิงก์นี้มันจะมาเป็นลิงก์เลยนะครับ เขากดลิงก์ปั๊บเขาจะเชื่อมไปยังโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ของผมทันที ให้เขาไปทำความรู้จักผมเพิ่มมากขึ้นนอกเหนือจาก Facebook นั่นเอง สุดท้ายใส่ไปแล้วครับ อย่าลืมครับ มุมบนขวา ทุกครั้งที่คุณทำอะไร กับ Facebook ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป กรุณาเปลี่ยนให้เป็นสาธารณะทั้งหมด เพื่อเพิ่มการมองเห็นใน Facebook ของคุณให้มันมากที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ ของผมตั้งเป็น Public หรือสาธารณะเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อย่าลืมกด save ครับทุกๆการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรามาดูกันครับว่ามันจะไปโชว์อยู่ตรงไหน เห็นไหมครับ มีเพจ You Manage ของผมเรียบร้อยครับ มีช่องทางการติดต่อนะครับ ผ่าน YouTube ผ่านอะไรของผมเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็มีรูป 9 รูปของผมนะครับ นี่ฮะอ่ะตอนนี้เราวางโครงสร้างโปรไฟล์ Facebook ของเรามาดีแล้วนะครับ คิดว่ามันจบแล้วหรือยังครับ ยังไม่จบครับ มีอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆ แล้วผมเห็นหลายๆ คนพลาดตรงจุดนี้บ่อยมากๆ นั่นก็คือ สิ่งที่คุณโพสต์อยู่ใน Facebook นั่นแหละ แน่นอนครับคุณปรับทุกอย่างมาดีหมดละ แต่กลายเป็นว่าโพสต์แรกที่ใครเข้ามาเห็นของคุณ กลับเป็นโพสต์ที่คุณบ่นด่าว่ากับเรื่องในชีวิตประจำวันของคุณ เช่น ใครบางคนครับ โพสต์ล่าสุดที่เขาโพสต์ไว้ เขาดันด่ารถคันหนึ่งที่ขับปาดหน้าเขา หรือเขากำลังบ่นเรื่องในชีวิตของเขา สามีไม่ได้อย่างใจ ลูกไม่เชื่อฟัง ใช้ Facebook เป็นที่ระบายบ่นลงไป กรุณาลบคอมเมนต์เหล่านั้น ลบฟีดเหล่านั้นออกจากหน้าเฟซของคุณซะ เพราะนี่ไม่ได้ช่วยส่งเสริม personal branding เพื่อนำไปสู่ยอดขายหลักล้านของคุณเลยในโซเชียลมีเดีย ตรงนี้สำคัญนะครับ เราระบายอารมณ์ไปแล้ว เรื่องมันผ่านไปแล้วครับ กลับไปตามลบซะ เพื่อเวลาที่เราไป add เพื่อนกับใครบางคนเนี่ย เขาเข้ามาส่องเฟซเราเนี่ย เขาจะรู้สึกว่า เออ คนนี้เป็นมิตร คนนี้น่าติดตาม ไม่ใช่เข้ามาเห็นปั๊บมีแต่โพสต์ที่เราบ่นด่าว่าหรือระบายบางสิ่งบางอย่างที่ใช้อารมณ์ของเราลงไปในเฟซ ตรงนี้ระวังไว้ให้ดีว่าสำคัญอย่างยิ่ง ดูแลหน้าร้านของคุณให้ดี วันนี้ร้านของคุณพร้อมแล้วครับ ที่จะเริ่มเสาะหาลูกค้าที่ตรงกลุ่มกับสิ่งที่คุณขาย เดี๋ยวเราเจอกันใน part ต่อไปครับ